สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะ พบกันอีกครั้งกับไข่ดาวเล่าหวยนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยอหวยซองมาฝากนะคะ แล้วก็แนวทางของเด็ดๆเลขเด็ดของเจ้าอื่นนะคะ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะคะะเรามาดูของ แนวทางแรกนะคะ แนวทางแรกนะคะเป็นของเจ้านี้เนาะ ฟันธงนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะคะ ฟันธงให้เด่นสี่นะคะ เด่นสี่เนาะชุดสามตัวนะคะหกศูนย์สี่ หกสามสี่ หกเจ็ดสี่ สามแปดสี่ สามเก้าสี่ เก้าสี่สองนะคะชุดสองตัวนะคะศูนย์สี่ สามสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ สี่สอง หกสามและหกเจ็ดนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของเจ้าพ่อปากแดงนะคะ ของเจ้าพ่อปากแดงให้ เด่นนะคะสาม ให้เด่นสามนะคะ ชุดสามตัวนะสี่ห้าสองนะคะ เอ่อให้เด่นห้าด้วยนะคะแล้วก็รองสองนะชุดเป็นชุดจับเป็นชุดสามตัวนะคะสี่แปดห้านะคะแล้วก็เจ็ดสามสองนะคะสำหรับชุดสองตัวนะคะ เอ่อได้แก่ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าสี่ สี่ห้า ห้าแปด แปดห้า สองศูนย์ ศูนย์สอง สองสาม สามสอง สองแปด แปดสองนะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของเจ้าพ่อปากแดงนะคะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะให้เด่นบนนะคะ เด่นบนสี่ หกนะคะสี่กับหกนะคะเด่นบน จับเป็นคู่ชุดรวยนะคะสองตัวนะคะคู่ชุดสองตัวเนาะสี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า คู่ชุดรวยนะคะเอ่อเด่นหกนะคะหกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ดและหกเก้านะคะระวังชุดเบิ้ลสี่สี่กับหกหกนะคะ ค่ะจับเป็นชุดคู่สามตัวนะคะศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หก ห้าและแปด หก เก้านะคะค่ะอันนี้จะเป็นแนวทางบนนะคะ สำหรับแนวทางเด่นล่างนะคะแนวทางล่างนะคะ ได้แก่ศูนย์กับห้านะคะจับเป็นชุดคู่สองตัวนะคะศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ดและห้า แปดนะคะระวังชุดเบิ้ลก็คือศูนย์ ศูนย์กับห้า ห้านะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นแนวทางของโค้งสุดท้ายนะคะ ต่อมานะคะแอดใบฟ้านะคะเป็นแนวทาง สลากรัฐบาลนะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะคะให้ชุด สามตัวนะคะ สามตัวเนาะห้าสองสาม ห้าเก้าสี่ เจ็ดห้าสาม เจ็ดเก้าห้าชุดสองตัวนะคะสองสาม สองห้า ห้าสาม เก้าสาม เก้าสี่และเก้าห้า นะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของแอดใบฟ้านะคะใครที่ ชอบแนวทางนี้ชอบตัวเลขนี้ก็ capture เก็บข้อมูลตัวเลขไว้ก่อนนะคะถ้าใครยังไม่ชอบนะคะ ผ่านก่อนได้นะคะรอดูแนวทางของเจ้าถัดไปนะคะ ค่ะนี้เป็นแนวทางของหนุ่มเหนือนะคะ ของหนุ่มเหนือให้สูตร เลขสูตรหนึ่งเลขคี่นะคะสอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สามนะคะวิ่งรูดสองถึงสองกับสามนะคะ จะเป็นชุดคู่สองตัวนะคะสอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า นะคะที่เน้นนะคะ จะเป็นสาม หนึ่งนะคะ สำหรับชุดสามตัวนะคะชุดสามตัวจับ คู่ได้นะคะเอ่อได้แก่เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่งนะคะและเก้า สาม หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของ หนุ่มเหนือนะคะ ใครที่ติดตามของหนุ่มเหนือนะคะก็ห้ามพลาดเลยนะคะนำมาฝากกันแล้วเนาะ ต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของแอดแมงปอนะคะของแอดแมงปอให้เด่นนะคะบนสามห้าเก้านะคะสามหกเก้า หนึ่งสี่เจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด หนึ่งห้าแปด เก้าสามเจ็ดนะคะสำหรับชุดบนล่างนะชุดบนล่างให้ห้าเก้า ห้าสาม ห้าแปด หกเก้า สามเจ็ด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปดและหนึ่งสี่นะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของแอดแมงปอนะคะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นแนวทางของหวยซองนะคะที่ไข่ดาวนำมาฝากให้กันนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะหวยซองที่นำมาฝากกันเป็นของเจ้านี้เนาะชัยชุมแพ นะคะชัยชุมแพให้วิ่งบนเจ็ดนะคะวิ่งบนเจ็ดนะคะชุดสามตัวนะสาม สอง เจ็ด สาม หก เจ็ด ชุดสองตัวสอง เจ็ดกับหก เจ็ดนะคะ อ่าเขาบอกว่าให้รวยมาแล้วสามงวดซ้อนนะเรามาดูว่างวดที่สี่นี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะ อ่า ต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางหวยซองของเจ้านี้ประกาศิตนะคะ ของประประกาศิตนะคะให้หลักสิบเลขท้ายสองตัวนะคะศูนย์ หนึ่ง ห้า หกนะคะให้เด่นศูนย์กับห้าเนาะชุดสองตัวนะคะศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ด หก สี่และหก เก้านะคะ ค่ะต่อมานะคะจะเป็นแนวทาง ของเจ้านี้นะคะ New Lotto เนาะ New Lotto นะคะให้ เลขเด่นนะคะ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก สอง สี่ เจ็ด เก้า นะคะจะเป็นชุดคู่สองตัวนะคะ ได้แก่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด และ ห้า เก้า นะคะแล้วก็ หก สอง หก สี่ หก เจ็ด และ หก เก้า นะคะสำหรับ เด่นนะคะเลขท้ายสองตัว เด่นเลขท้ายสองตัวนะคะคือศูนย์กับห้านะคะ เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้นะคะ ค่ะต่อมานะคะ เป็นแนวทางของเจ้านี้เนาะ อาจารย์หลักทองชัยนะคะ อาจารย์หลักทองทองชัยเนาะให้เด่นหลักสิบนะคะเด่นหลักสิบหน่วยนะคะของรางวัลที่หนึ่งเนาะสอง หก เจ็ด แปดนะคะ เอ่อเด่นเจ็ดนะคะ จับเป็นชุดสามตัวเนาะ ศูนย์ สาม หก เก้า สาม หกนะคะ และ เด่นสองนะคะ สี่ หนึ่ง แปด กับ ห้า หนึ่ง แปด นะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นแนวทางของอหลักทองชัยนะคะ นี่จะเป็นแนวทางของหวยรัฐ วี ไอ พี นะคะ หวยรัฐ วี ไอ พี นะคะ เอ่อให้เด่น วิเคราะห์รางวัลที่หนึ่งนะคะให้เด่นเก้านะคะสำหรับชุดสามตัวนะคะ เก้า สี่ สอง เก้า สี่ สาม เก้า สี่ สี่ ชุดสองตัว เก้า สอง เอ่อขอโทษค่ะชุดสองตัวคือ สี่ สอง สี่ สาม และ สี่ สี่ นะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะให้เด่นสองเนาะ เอ่อจะเป็นชุดสองตัวนะคะ สอง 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 สี่ และ สอง ห้า นะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของเจ้านี้เนาะ อินซีนำโชคนะคะอินซีนำโชคนะให้เลขวิ่งบนมานะคะสี่กับหกนะคะจับเป็นชุดสองตัวนะคะ เอ่อสองตัวบนนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง หก สอง กับ หก สี่ นะคะ สำหรับวิ่งล่างนะคะวิ่งล่างให้สองกับแปดเนาะ ชุดสองตัวนะคะ สอง สี่ สอง ห้า แปด หนึ่ง กับ แปด สอง นะคะ นี่จะเป็นแนวทางของอินซีนำโชคนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองวันนี้ได้มาสองชุดเนาะเป็นชุดเต็ม เอ่อเป็นชุดบนล่างนะคะ บนล่างหนึ่ง สามนะคะชุดสองตัวนะคะ เอ่อได้แก่หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้านะคะ แล้วก็ได้เป็นชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปล่างเน้นๆมาอีกหนึ่งฉบับเนาะ ล่างเน้นๆนะคะ ได้แก่ สองสาม สองห้า และ สองเก้า นะคะ ระวังเบิ้ล ระวังเบิ้ล สองสาม กับ สามสาม นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันอีกนะคะ ว่าของลือลั่นสนั่นเมืองวันนี้เข้าอีกไหมคะ จะ เอ่อ เพราะมีคนติดตามกันเยอะเหมือนกันเนาะ เรามารอลุ้นกันอีกนะคะ สำหรับงวดนี้เนาะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ สำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สนับสนุนให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ พบกับไข่ดาวเล่าหวยในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ